นะ
โอ้ แล้วผมต้อมมาตำรวจไปตำรวจไหนไป ตีไหนหั่นน่ะโดนตั้งเปียวๆตัดใดหั่น
วันนั้นนะครับที่ผมไปเที่ยว กับเพื่อนนะครับ ที่งานวัด แล้วก็วันนั้นนะครับมัน มีรุ่นพี่ครับแบบเขาไม่ถูกกันครับ แล้วก็ไปแบบ ไปถึงนี่ ก็จอดพักรถกันสักแป๊บแล้วก็แบบ เขาแบบ มันเห็นรุ่นพี่แล้วครับเขาก็เลยวิ่งมาครับ ประมาณ30กว่าคนได้ครับ
รวมเราด้วยก็คือ8 คน
ใช่ครับ พอแบบเขาวิ่งมาเสร็จใช่ไหมครับก็แบบ ชุลมุนครับตอนนั้นก็หนีกันแต่ผมคนเดียวครับหนีไม่ทันเขาก็เลยโดน
อืม เพื่อนๆมีใครโดนบ้างอ่ะ
ก็มีน้องผมมันโดนขวดแก้วปาใส่หลังครับ ก็มี มีด มีไม้ แล้วก็น่าจะเป็นขวดแก้วครับ ประมาณที่รุมจริงๆก็ประมาณ 7-8 คนครับ ก็ไม่รู้จักนะครับ โต้แย้งกันก่อนหน้านั้นนะครับแบบด่ากันไปมา อะไรประมาณนี้นะครับ คุยทางโซเชียลครับ แต่ผมคนเดียวนี่ไม่รู้จักใครแล้วในวงนั้น ที่มารุมทำร้ายผมครับมีตรงคอกับตรงหน้าแล้วก็ ด้านหลังเป็นรอยช้ำครับ
มีเย็บไหม
มีเย็บอยู่3ที่ครับ
อืม
ว่าให้ความร่วมมือตลอดนัด ไปสัมภาษณ์ก็คือไปสอบปากคำก็คือไปตลอดเงี้ยค่ะทุกๆครั้งที่ไปก็จะมีหลักฐานใหม่ๆไปให้ตลอด แรกๆก็จะมีค่ะหวาดระแวงก็ตอนนี้ก็ยังรักษากับคุณหมอจิตเวชอยู่อะค่ะ คือต้องไปทุกๆ3 เดือนเพื่อรับยา เป็นยาเกี่ยวกับรักษาผู้ป่วยซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ แรกๆที่โดนก็คือจะซึมเก็บตัวไม่ไปไหนแต่พักหลังๆมาเนี่ยเริ่มจะมี อาการที่ว่าแสดงความก้าวร้าวจากเดิมคือไม่ค่อยไม่เป็นเลยอะค่ะ ถ้าเดิมๆทีก็คือ เขาก็ไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยคบใคร ถ้าอยู่บ้านก็คือหาตกปลาอะไรแถวบ้านแต่พักหลังๆเริ่มมีเพื่อนที่ว่า ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมีมาบ้าง ปฏิเสธตลอดว่าไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่ว่ามีหลักฐาน ทั้งน้องชี้ตัวแล้วก็มีหลักฐานทางแชทที่ว่าข่มขู่ไปยังเพื่อนที่มีเรื่องกันก่อนหน้านั้นนะคะ รู้ค่ะรู้ค่ะ
เป็นกลุ่มยังไงครับ
ถ้าเป็นกลุ่มอะ ตอนนั้นจะเป็นสหายสิงห์แต่ตอนหลังนี่ก็คือว่าแยกย้ายกันไปหมดแล้ว
คือเราเขารวมตัวกันเป็นแก๊งเหรอ
ใช่ค่ะ
กลับ
เป็นแก๊งใหญ่
มารวมตัวกันแล้ว
ทางฝั่งนั้นน่ะรู้สึกว่าจะกลัวด้วย กลัวที่ว่าถ้าเวลาให้ปากคำกับทางตำรวจไปแล้วเงี้ย ทางนั้นเขาจะมาข่มขู่มาทำร้ายทางฝั่งผู้ต้องสงสัยนะคะ
ก็ไป ถ่ายรูปกันครับ
พูดดังๆหน่อย
จำไม่ได้ครับปะ
เล่าเลย
จำได้ไหม
ช่วยกันเล่า
เจอกันได้ดิ
มันเสียง
ที่ไปสิงห์ปาร์คครับ ตอนประมาณ 3-4 ทุ่มก็ พวกผมก็นั่งเล่นคุยกันเล่นๆอะไรพวกนี้ครับ เหมือนจะรอเขามั้งครับแล้ว พอฝั่งนู้นเขามาปุ๊บ เขาก็เอาแก้วเอาก้อนหินปาใส่ไม้ปาใส่แล้วก็ วิ่งเอามีดมาไล่ฟันเลยครับพวกผมก็ มีกันประมาณ 7-8 คนก็หนีกันไป6 คนครับ แล้วก็เหลือผมกับ พี่ผมอีก2 คน พี่ผมก็โดนรุมตีผมก็หนีเข้าไปในซอยโรงเรียนครับ พอสักแป๊บประมาณ มันเริ่มเงียบแล้วครับผมก็ออกไปดู พี่ผมก็เห็นว่าพี่ก็เลือดอาบเต็มตัวเลยครับ ผมก็เลยไปช่วยพยุงแล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างพอสักแป๊บ เพื่อนผมก็ ขับรถเข้ามาช่วยครับแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล
เลือดออกเยอะไหม
เยอะครับ
เลือดเต็มเลยครับ
แล้วตอนนั้น เราก็พาเพื่อนไปโรงพยาบาลเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะพวกผมนี่ได้หนีกันไปหมดแล้วครับไปพักก่อน แล้วก็ค่อยมาช่วยเพื่อนใหม่
ทำไมยื่น
พวกผมนะครับก็ได้หนีเข้าในซอยแล้วก็ไปรอก่อนแล้วให้สถานการณ์มันเงียบครับแล้วก็ค่อยมาดูเพื่อนใหม่แล้วเพื่อนก็ เลือดเต็มเลยครับแล้วผมเป็นคนที่ไปส่ง เพื่อนผมไปโรงพยาบาลครับ
ก็มัน
ก็บอกคุณบอกมัน
ใครมาใคร
จะมีเพื่อนผมอีก2 คนที่มันมีเรื่องกับฝั่งนู้นครับ เหมือนเขาจะนัดกันแต่พวกผมยังไม่ค่อยรู้จริงๆอะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ยังมีปากเสียงด่ากันอยู่ครับ
ไม่จุดเกิดเหตุนี่คือ ตรงนี้เหรอตรงบริเวณไหน
ตรงบริเวณหน้าป้ายนี่เลยอะค่ะ ตรงพุ่มไม้นี่เลย ที่โดนรุมกันนะคะวันนั้น
ตอนหลังเกิดเหตุนี่เราได้มาดูพื้นที่ไหม
มาเลยค่ะ อีกวันหนึ่งก็คือพากันมาเลย ก็ยังมีเป็นคราบเลือดอะไรติดอยู่
ตรงแถวพุ่มไม้เหรอ
ค่ะใช่ค่ะ คราบเลือดก็จะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงป้ายข้างล่าง ตอนที่ไปรับน้องหลังจากทำแผลที่โรงพยาบาล
อันนี้ในโรงพยาบาลเหรอ
ออกมา อันนี้ด้านหลังที่โดนไม้อะค่ะ
อืม
โดนไม้ฟาด แต่
นี่แสดงว่ากล่าวตายกันเลยนะ
แจ้งความที่สภ.ค่ะ ประมาณตี 1
ไปนี่คือ เราได้มา
อันนี้จะเป็น
เป็นแชทสนทนา
สนทนาระหว่างผู้ก่อเหตุกับเพื่อนอีกคนที่เขามีเรื่องกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้สนทนากับน้องนะคะ เพราะน้องไม่ได้รู้จักเขา
คือก็ยังข่มขู่ คู่กรณีอยู่
ค่ะ
พวกนี้เป็นหลัก
มีใบแจ้งความหลังเกิดเหตุ
อันไหนที่ข่มขู่อะ
ค่ะ ใบแจ้งความหลังเกิดเหตุ คือคืนวันนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ อยากให้ พาผู้ต้องสงสัยอะค่ะมาลงโทษอะค่ะ เพราะว่าเราชี้ตัวอะไรไปหมดแล้ว เรามีหลักฐานการแชทอะไรทุกอย่างที่ว่ามัดตัวผู้ต้องสงสัยได้
แต่ยังไม่คืบหน้า
ใช่ค่ะ